ออกซิเจนเซนเซอร์ตัวนี้มันก็ผิดที่จะส่งกลับไปที่กล่องเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีไฟโชว์ที่ที่หน้าปัด
ค่ะ ที่หน้าปัด
เป็นรูปเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับก็จะโชว์แทบทุกคัน
ค่ะ อืม
นะครับทีนี้เนี่ยออนอกจากมันก็จะมีระบบแก๊สบางยี่ห้อนะครับที่ ที่ติดตั้งเข้าไปแล้วแล้วก็ไม่มีปัญหาก็คือไฟไม่โชว์นะครับผมก็ไม่สามารถจะระบุยี่ห้อได้เพราะว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้มันก็หลากหลายเป็นสิบสิบยี่ห้อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในเมื่อเราติดตั้งมาแล้วเนี่ยคือไม่ได้หมายความว่าจะดีหรือไม่ดีไม่ได้หมายความว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันติดปัญหาตรงที่ว่าไฟมันโชว์ไฟรูปเครื่องมันโชว์เฉยๆ
อืม
นะครับ ทีนี้ไฟรูปเครื่องมันโชว์นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าอะไรในเครื่องยนต์มันจะพังแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
เอ่อเท่ากับสัญญาณเราเนี่ยจะเสียไป
ค่ะ
สัญญาณเราจะเสียไปในลักษณะที่ว่าจะโชว์ตลอดทีนี้พออย่างอื่นจุดอื่นของเครื่องยนต์มันเสียปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่โชว์แล้วก็คือมันโชว์อยู่ตลอด
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สาเหตุที่มันโชว์อยู่ตลอดก็คือลักษณะการอ่านค่าออกซิเจนเซนเซอร์ตัวนี้มันผิดนะครับ
อืม
แทนที่เราจะใช้น้ำมันเราไปใช้แก๊สแทน
ค่ะ
ทีนี้วิธีการแก้เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองศึกษาดูนะครับว่า สถานที่ติดตั้งแก๊สเนี่ยผมก็มีบางที่เนี่ยเขาก็สามารถที่จะจูนปรับ
อืม
ค่าของแก๊สกับน้ำมันเนี่ยค่าของแก๊สกับอากาศเนี่ย
ค่ะ ให้มันพอดีเหรอคะ
ให้มันพอดีกับไอตัวออกซิเจนเซนเซอร์ตัวนั้นที่มันสามารถจะจับประมวลข้อมูลตัวนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่หนึ่งเท่ากับเราต้องหาจ้าง
อ๋อ ค่ะ อืม
ช่างหรือสถานที่ติดตั้งแก๊สที่เขาจูนเก่งๆถูกต้องนะครับแล้วก็วิธีที่สอง
ก็คือไปจูนมาอีกทีหนึ่งอืมค่ะ ค่ะ
นะครับก็วิธีที่สองนี่ผมก็ไม่อยากจะแนะนำสักเท่าไหร่ก็คือ เอ่อตามสถานที่ติดตั้งแก๊สเนี่ยเขาจะมีกล่องหลอก
อ๋อ
กล่องหลอกก็คือลักษณะต่อเป็นระบบไฟฟ้าเข้าไปคือหลอกอะหลอกเซ็นเซอร์เอาว่าฉันเนี่ยหลอกเท่ากับหลอกเซ็นเซอร์เนี่ย
อืมอืมอืมหลอกเซนเซอร์ ค่ะ
ว่าฉันเนี่ยสมบูรณ์แล้วฉันเนี่ยถูกต้องแล้ว
อ๋อ
ยูก็ไม่ต้องไปโชว์นะอะไรประมาณนี้ก็คือเขาเรียกกันว่าลักษณะกล่องหลอกอันนี้ก็เป็นวิชามารอีกแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ อืม <laughs> ก็ก็จะเลือกใช้หรือเปล่าก็แล้วแต่ใช่ไหมคะเนี่ย
ไอ้กล่องหลอกตัวเนี้ยราคาก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณพันกว่าบาทถึง สองพัน บาทนะครับท่านผู้ชมลองศึกษาดูผมก็ไม่เคยไม่เคยได้ติดตั้งแล้วก็ไม่เคยได้สัมผัสตัวนี้นะครับ
อ๋อ อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมน่าน่าจะทดลองหาร้านที่เขาจูนแก๊สเก่งๆนะครับพยายามปรับค่าแก๊สกับอากาศเนี่ยให้มันได้กันนะครับ
ค่ะ อืม
ไฟโชว์ตัวนี้ก็อาจจะดับแต่ไม่ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ฟังดูแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าน่าใส่ใจเหมือนกัน เพราะว่าถ้าหากว่าเครื่องโชว์ในขณะที่มันปกติก็ไม่เป็นไร
ครับ
มันก็จะเป็นสีแดงโชว์รูปเครื่อง แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมีส่วนใดส่วนหนึ่งเกิดชำรุดเสียหายขึ้นมา ไฟมันจะไม่โชว์เออ
ถูกต้องครับ
มันก็มีแง่คิดหลายอย่าง
คือไม่ไม่ไม่ได้แต่เฉพาะโตโยต้า Camry นะครับ
ค่ะ
แทบทุกยี่ห้อที่รถติดตั้งแก๊สเนี่ยส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องไฟโชว์นะครับบางยี่ห้อนี่ไม่สามารถที่จะทำให้มันดับได้เลยมันไม่ยอมเลยก็มีนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เอาละยังไงก็มีอยู่สองทางเลือกนะคะ คุณพงศ์ก็ลองลองตัดสินใจดูเลือกดูก็แล้วกันนะคะ
ครับผม
หรือว่าถ้าใครตอนนี้ใช้กล่องหลอกอยู่แล้วผลเป็นยังไง ก็น่าจะส่งข้อมูลมาถึงกันบ้างนะคุณชัยพร
ผมไม่ได้แนะนำนะครับแต่ว่ามันมีอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ค่ะอ่าถ้าใครใช้อยู่แล้วผลเป็นยังไงนี่ส่งอีเมลมาสักทีหนึ่งจะได้คุณพงศ์ก็จะได้ทราบด้วยเราสองคนจะได้ทราบด้วยเหมือนกัน
คือ คือที่ผมบอกว่าผมไม่แนะนำนี่ผมกลัวมันจะหลอกตลอด
เอ อค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ คือเดี๋ยวมันเสียหายอย่างอื่นหรือมันเป็นอะไรอย่างอื่นมันไม่ฟ้องเลยมันไม่โชว์เลยอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
นะครับ
อ่าทีนี้ก็สำรวจจากคุณผู้ชมทางบ้านนี่แหละเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่
นะครับ
มีหลายคนไปติดกล่องหลอกมาเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะคะส่งมาด้วยเอาล่ะคราวนี้มาถึงคำถามทางโทรศัพท์นะคะ
ครับ ครับ
จากสมุทรสาครค่ะ คุณแมวอยู่ในสายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เอาเลยค่ะ วันนี้ปรึกษาเรื่องอะไรเชิญค่ะ
ครับ อ๋อเรื่องการติดตั้งแก๊สครับ
ค่ะ
อ่าเคยเคยติดตามรายการของคุณชัยพรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าการใช้แก๊สเนี่ยเพื่อจะให้ save เครื่องอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับ
ครับ
ก็คือติดพอดีของผมไม่ติดหัวฉีดมา
ครับ
อืม
ก็คือว่าโดยรอบของมันเนี่ยพอสตาร์ทเนี่ยมันจะมีรอบการใช้น้ำมันใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
เสร็จแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นแก๊ส แอล พี จี ไปโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับ
ครับครับ
แต่เคยเคยชมรายการมีความรู้ว่าหลังจากที่ จอดรถถึงที่หมายเนี่ย ให้ขับมาที่ใช้น้ำมัน
อืม
ครับ
พันสองพันรอบ
ครับ
โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมในเรื่องของการหล่อวะหล่อบา
ครับ
อืม
วาล์ว
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับคือคือได้รับชมตรงนี้อยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่เนื่องจากว่าพอดีลูกสาวเนี่ยทำงานอยู่ที่ชลบุรีเอารถไปใช้เป็นรถโซโลน่านะครับสี่
ครับ
ค่ะ
ศูนย์ก็คือต้องเดินทางไกลนะครับก็ไม่ค่อยจ่ายอะไรไปติดตั้งแก๊สตกลงใน
ครับ
อืม
การติดตั้งเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ สองหมื่น บาทระบบหัวฉีด
ครับ
ค่ะ
แต่วันที่ติดตั้งเสร็จเนี่ยโดนช่างผมไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่าวิชามารอย่างที่คิดที่พูดหรือเปล่านะครับว่า เขาแนะนำให้ใช้อุปกรณ์เสริม
ค่ะ
ครับ
โดยมีค่าต่างตรงเนี้ยเป็นเป็นน้ำมันที่หล่อบ่าวาล์วเนี่ยอีกสามพัน
อ่าครับ
กว่าบาทเกือบ สี่พัน บาท
ครับ
อืม
ผมก็เลยทักท้วงว่าเอ๊ะผมชมรายการเนี่ยมันมันไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าอย่างว่านะครับเราเป็นผู้ผู้บริโภคเราไม่มี
ครับ
ค่ะ
ความรู้ครับเลยต้องสอบถามข้อมูลเพื่อให้ชัดเจนจากท่านวิทยากรครับ
ค่ะเอาละคุณชัยพรค่ะ
ครับ ครับเอาอย่างนี้นะครับ รถที่ติดตั้งแก๊สนะครับซึ่งปกติเนี่ยเราใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเป็นน้ำมันเบนซินเป็นเชื้อเพลิงหลักใช่ไหมครับแล้ว
อืม ค่ะ
ถูกต้อง
เราแล้วเราเปลี่ยนมาใช้ระบบ แอล พี จี ทีนี้
อืม
คือมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับว่าเรามาใช้แก๊สแล้ววาล์วในฝั่งไอเสียเนี่ยมันก็ชอบที่จะทรุดชอบที่จะชำรุดก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
เป็นเรื่องปกตินะครับทีนี้เราก็มาหาวิธีทนุถนอมเครื่องยนต์เราโดยที่
ครับ
อืม
ไม่ให้มันชำรุดหรือ
เสียหายไปอย่างรวดเร็ว
เสียหายไปอย่างรวดเร็วนะครับทำให้เราใช้งานได้นานๆนะครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
ก็วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือเราจะสตาร์ทด้วยน้ำมันนะครับลักษณะสัก
ค่ะ
สองพัน สองพัน สามพัน รอบก็แล้วแต่จะตัดเป็นแก๊สไปเราก็ใช้ไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วถ้าอย่างที่คุณพูดเนี่ยเวลาก่อนที่เราจะดับเครื่องยนต์หรือก่อนที่เรารู้ว่าเราจะกลับเข้าบ้านเนี่ย
อืม
เรากลับมาใช้น้ำมัน
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ก็สองเรื่องเนี่ยนะครับแล้วผมบวกไปนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดว่าเราเดินทางไกลนะครับเราเดินทางไกลช่วงจังหวะเป็นเจ็ดสิบโลแปดสิบโลหรือร้อยกว่าโลเนี่ย
ค่ะ เป็นร้อยโลค่ะ
เรากลับมาใช้น้ำมันบ้างสิครับสักสี่สห้ากิโลก็ยังดี
อ๋อ
อืม
นะครับคือใช้น้ำมันใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับเท่านั้นก็พอนะครับ
อืม
โดยที่ไม่ต้องอ่าติดตั้งตามที่ช่างแนะอ้างถึงว่าควรจะ
ติดน้ำมันเลี้ยงบ่าวาว
ใช่ไหมครับผมเรียกไม่ถูกอุปกรณ์ตรงนั้นเนี่ยใช่ครับ
อันนี้อันนี้ ครับอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งใช่ไหมครับ
อ๋อครับผม
ทีนี้วิธีที่สองเนี่ยก็คือลักษณะว่าติดอุปกรณ์เอ่อเป็นน้ำมันที่เอ่อเป็นน้ำมันคือลักษณะเป็นเอ่อเป็นบางยี่ห้อประเภทแฟตลูปบ้างอะไรบ้างพวกนี้นะครับ
อืมอืมค่ะ
ประมาณนี้ก็คือจะมีอุปกรณ์ติดตั้งเป็นกระป๋องมาเสร็จเลยแล้วก็สั่งจ่ายกี่นาทีหยดสองหยดสามหยดสี่หยดก็แล้วแต่ที่จะตั้ง
อืม ค่ะ
ครับผม
คือน้ำยาพวกนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ
ครับ
ดีครับใช้ได้ครับแต่ว่ามันจะเป็นการเพิ่มภาระให้เรา
อ่า
ว่าเราจะต้องคอยดูนะครับว่าถ้าเกิดน้ำมันมันแห้งเนี่ยหรือน้ำมันมันหมดเนี่ย
อืม
ก็เท่ากับว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มภาระให้เรานะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อนี้เป็นวิธีที่สองแล้วน้ำมันที่จะที่จะต้องใช้เนี่ยนะครับราคามันไม่ใช่ถูกๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเราจะใช้ระบบเนี้ยระบบหยดหรือเอ่อสมัยก่อนที่แท็กซี่ก็ชอบเอาน้ำมันทูทีหรือน้ำมันเครื่องมาใส่คาร์บูเรเตอร์แล้วก็เร่งควันขโมงเลยก็
ค่ะ
ครับ
มีความเชื่อกันว่าจะเข้าไปหล่อเลี้ยงวาล์วแต่ที่จริงแล้วมัน
อืม
ครับ
ไม่ใช่
อ๋อฮะ
มันเข้ามันกลับเข้าไปสร้างความสกปรกให้กับห้องเผาไหม้ซะเปล่าๆนะครับ
ครับผม
อ๋อ
แต่ที่ ใช้น้ำยาที่เขาทำมาโดยเฉพาะเนี่ยนะครับ น่าจะมาจากต่างประเทศแล้วก็มีหลากหลายยี่ห้อเนี่ยตามสถานที่ติดตั้งแก๊สเนี่ยมีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ เป็นน้ำมันหรือเป็นสารเคมีที่เขาผลิตทำมาทางนี้โดยเฉพาะ
อืม
ไม่ใช่เป็นน้ำมันทูทีหรือเป็นน้ำมันเครื่องปกติทั่วๆไป
อื มครับ
ค่ะ
นะครับ
ผม
ใช้ได้ครับไม่ใช่ใช้ไม่ได้แต่ว่ามันจะเป็นการอย่างที่ผมบอกคือเป็นการเพิ่มภาระให้เรา
อ่า
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับที่คุณจะต้องดูแลขึ้นมาอีกโหมดหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าปฏิบัติตามอย่างที่ผมผมบอกข้อหนึ่งเนี่ย
นี่ ครับ
ข้อหนึ่งค่ะ
ก็สำหรับเครื่องยนต์หัวฉีดแล้วก็เครื่องยนต์ที่ติดตั้งแก๊สเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเอ่อน่าเป็นการเพียงพออยู่ระดับหนึ่งแต่ถ้าจะเอาให้ดีถ้าจะเอาอย่างเอ่อที่คุณว่าก็ได้ครับแต่ต้องขยันตรวจสอบเอานะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ครับผมอ่าขออีกสักคำถามได้ไหมฮะ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
คือโดยตัวผมเองเนี่ยผมใช้แคมรี่ปีเก้าหกอยู่ใช้ผมนะนะ
ครับ
ก็มีภาระเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าน้ำมันเนี่ย
ครับ
อืม
ก็กำลังจะคิดว่าจะไปติดตั้งแก๊สเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อ่ามีข้อแนะนำในการที่ก่อนไปติดตั้งยังไงครับพอดีตะกี้มีท่านผู้นั้นถามมาพอดีผมต้องปิดปิดเสียงอะ
อ๋อค่ะอ่ะ
ครับผม
คุณชัยพรแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็ที่จริงแล้วปกติ จะนำรถไปติดตั้งแก๊สใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ควรจะศึกษาดูนิดนึงนะครับว่าโดยเฉพาะรถ โตโยต้า Camry เนี่ยชอบมีปัญหาคือไฟโชว์อย่างที่เราคุยกันข้างต้นนะครับ
อืมเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ครับ
นะครับคือคือผมก็พอที่จะ เอ่อเราเรา คืออุปกรณ์ติดตั้งแก๊สเนี่ยของประเทศอิตาลีนะครับคือมันก็มีแต่ละยี่ห้อใช่ไหมครับว่า
อืม ค่ะ
ติดยี่ห้อนี้แล้วโชว์ติดยี่ห้อนี้แล้วไม่โชว์อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เท่าที่ผมจำได้เนี่ยจะมีสักประมาณ ไม่กี่ยี่ห้อนะฮะเท่าที่เราจำได้ที่ผมจำได้น่าจะเป็น
ค่ะ
บี เอส เอ็ม อะไรประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า
คือยังไงเอาศึกษาดูกับสถานติดตั้งเอาเองดีกว่านะครับว่ารถ โตโยต้า แคมรี่ รุ่นนี้ที่ผมจะไปติดระบบหัวฉีดกับคุณเนี่ย
ค่ะ
คุณกล้ารับประกันผมไหมว่าคุณสามารถที่จะจูนปรับแก๊สกับอากาศได้โดยคือหลังจากเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยจะไม่มีไฟโชว์
อืม ไฟที่หน้าปัดโชว์
หน้าจอครับ
นะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะเอาล่ะขอบคุณคุณแมวค่ะ
อ่า ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ มากันที่คำถามทางจดทางโทรศัพท์อีกหนึ่งคำถามก็แล้วกันนะคะ จากชลบุรีคุณ